สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระน่ารู้เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัช Healthy Club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่าสารคัดหลั่งของร่างกาย ตำแหน่งตรงไหนบริเวณไหนที่เจ้าเชื้อโควิดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับสารคัดหลั่งก่อนนะคะ สารคัดหลั่งก็คือสารที่ร่างกายสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อทำหน้าที่แตกต่างออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูก น้ำลาย อุจจาระก็จะมีน้ำปนออกมากับอุจจาระใช่ไหมคะเอ่อในลำคอของเรานะคะ ในเลือด น้ำตา รวมถึงไอ้พวกอสุจิ ไอ้พวกปัสสาวะเอยน้ำหล่อลื่นที่ช่องคลอดเป็นต้นนะคะ พวกนี้ล้วนแต่เรียกว่าสารคัดหลั่งนะคะ ค่ะ ทำไมเราจะต้องมารู้ว่าเชื้อโควิดนี้อยู่กับสารคัดหลั่งอะไรมากนะคะ เพื่อจะนำไปสู่การป้องกันได้มากขึ้น ทำให้ทุกคนตระหนักเกี่ยวกับการป้องกันเจ้าโรคโควิดได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ บางคนอาจจะมีการติดเชื้อโควิดอยู่นะคะ แต่เขาไม่มีอาการก็เป็นไปได้นะคะ งานวิจัยจากวารสารทางการแพทย์นะคะ บางฉบับก็แจ้งว่าเจ้าเชื้อโควิดนะคะ สามารถอยู่ในร่างกายของคนนะคะ ที่มีผลเป็นบวกอะค่ะ ได้มากกว่าหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นบางคนอาจจะไปในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง แต่ตนเองไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ รับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ เพราะว่าหากท่านเริ่มมีอาการ แล้วท่านไปตรวจผลปรากฏว่าผลเป็นบวกนะคะ ก็จะทำให้คนที่ท่านไปคุกคีด้วยนะคะ อย่างเช่น ท่านเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ เขาบอกให้กักตัว ก็ให้กักตัวอยู่ในบริเวณที่จะต้องกักตัวนะคะ อย่าไปเดินหรือว่าเที่ยวไปทั่วนะคะ เพราะว่าจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วช่วงนี้มีการเคอร์ฟิว ก็หลังจากสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นนะคะ เขาให้อยู่กับบ้านอย่าออกไปไหนนะคะ เพราะว่าหากท่านออกไปไหน ท่านอาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะอ่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเจ้าเชื้อโควิดเนี่ยค่ะอยู่ในร่างกายมากกว่าหนึ่งเดือนนะคะ ฉะนั้นสารคัดหลั่งที่เขา มีปริมาณของเชื้อโควิดอยู่มากๆนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือน้ำมูกนะคะ ฉะนั้นหากเพื่อนๆใส่หน้ากากอนามัยไปนานๆ หรือว่าบางทีรู้สึกว่าคัดคันๆจมูกอะค่ะ แล้วเผลอเอามือไปแคะไปล้วงจมูกนะคะ ท่านก็อย่าลืมไปล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือ เจลฆ่าเชื้อโรคแล้วล้างกับน้ำ ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่า ถูไปถูมาอย่างเดียวนะคะ ท่านจะต้องถูให้ทุกซอกทุกมุมของเล็บ ของนิ้วเลยนะของมือเลยทีเดียวนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดการ สะสมของเชื้อโรคตามซอกอะไรได้นะคะ ซึ่งบริเวณที่ เชื้อโรคค่อนข้างจะเยอะของมือนะคะ ก็คือเป็นบริเวณปลายนะอ่าแล้วก็บริเวณไอ้พวกหัวแม่มืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังมือฝ่ามือเนาะ ค่ะ ฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าต้องถูทุกซอกทุกมุมนั่นเองนะคะ อ่าอันดับต่อมาก็คือจะเป็นน้ำลายนะคะ ฉะนั้นถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เวลาเข้าไปในที่ชุมชนเยอะๆ คนเยอะๆนะคะ ก็อาจจะมีการ กระเด็นกระดอนของน้ำลายออกมาจากคนได้นะคะ ฉะนั้นหากเราใส่ หน้ากากอนามัยไว้นะคะ ก็จะเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอุจจาระนะคะ เวลาเพื่อนๆไปเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ แล้วเขามีเป็นแบบกดชักโครกนะคะ หากจะให้ดีนะคะ เราแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องปิดฝาชักโครกก่อนที่จะทำการกดน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคกระเด็นกระดอนออกมานั่นเองนะคะ อันดับต่อมาก็คือเป็นลำคอในเลือดนะคะ ในเลือดนี้หากท่าน ไปคุกคีหรือไปตำแหน่งบริเวณที่ เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดนะคะ ท่านก็ควรจะต้อง ไปเช็คเลือดให้แน่ใจก่อนที่จะทำการบริจาคเลือดนะคะ ค่ะ น้ำตาก็มีสารคัดหลั่งเหมือนกันนะคะอ่ะแต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปัสสาวะ อสุจิ น้ำหล่อลื่นของช่องคลอดไม่มีเจ้าเชื้อโควิดอยู่นะคะอ่า แต่อย่าลืมนะคะ แม้ว่าไม่มีก็ไม่หมายความว่าจะติดต่อกันไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างเนาะหากถ้ามีเพศสัมพันธ์กัน ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกัน ระยะห่างอะค่ะ มันก็น้อยกว่า สอง เมตรนะคะ ฉะนั้นก็ ถ้าสมมติว่าบุคคลในบ้านนะคะ เป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ ค่ะ หากคลิปที่เราให้ความรู้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง ต่อคนรอบข้างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแบ่งปันแชร์ข้อมูลออกไปได้เลยนะคะ เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์กันนะคะ และ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ